โอเคครับผมวันนี้นะครับต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาอยู่ผมช่องโฮมซีกันอีกเช่นเคยนะผม แล้วก็วันนี้นะครับนะเราก็มาอยู่กันในเกม Clash of Panzer กันอีกเหมือนเดิมนะ ซึ่งวันนี้นะครับนะผมก็จะไปเล่นเจ้า M2 แบรดลีย์ ครับผมนะอ่าก็คือเจ้าคันนี้ครับนะ ซึ่งรถถังคันนี้ครับผมนะก็จะมีอาวุธอยู่สามชนิดเลยครับผมนะก็คือ ปืนใหญ่ auto เสริมพลังนะครับนะอันนี้ครับนะก็จะมี damage อยู่ที่ปานกลางครับผมนะอ่าไม่ได้แรงมากแล้วก็ไม่ได้เบาเกินไปครับผมแล้วก็ อาวุธชิ้นที่สองนะก็จะเป็นปืนกลรุ่นเสถียรภาพนะครับผมนะอ่าก็จะมี damage รองลงมานะรองลงมาจากปืนอันแรกเมื่อกี้นะอ่าอันนี้ก็จะค่อนข้างเบากว่าอันเมื่อกี้ครับผมนะ แล้วก็อันต่อมานะก็จะเป็นอันสุดท้ายครับผมนะก็จะเป็นจรวด missile นะอันนี้ก็ จะเป็น signature ของคันนี้แล้วผมว่ามันสามารถเอาไว้ยิงเครื่องบินได้เอาไว้ยิงรถถังก็ได้นะ แล้วก็เจ้า missile อันนี้นะก็จะมี damage ที่แรงที่สุดแล้วผมนะในบรรดาอาวุธทั้งสามชนิดนะครับนะเจ้า missile เนี่ยจะแรงที่สุดแล้วผมนะอ่า โอเคครับผมนะซึ่งข้อดีของเจ้ารถถังคันนี้นะก็จะสามารถใช้อาวุธได้หลากหลายนะผมนะเช่นเราใช้ปืนใหญ่อันแรกหมดนะผมนะแล้วก็มาใช้ปืนอันที่สองต่อนะอ่าถ้าปืนอันที่สองกระสุนหมดอีกเราก็มาใช้ missile ครับผมนะถ้า missile หมดเราก็วนมาใช้ ปืนใหญ่อันที่หนึ่งก็ได้ครับผมนะอ่าหนึ่งครับผมนะอ่าก็จะวนอยู่สามอย่างครับผมนะปืนใหญ่อันที่หนึ่งหมด ไปใช้อันที่สองต่ออันที่สองหมดใช้อันที่สามอันที่สามหมดก็วนกลับมาใช้อันที่หนึ่งนะอ่าอะไรประมาณนี้นะอ่ามันจะสามารถวนลูปอาวุธได้เรื่อยๆนะอ่าเพราะว่ามันมีอาวุธอยู่สามชนิดแล้วผมนะอ่ามันสามารถใช้ได้แบบ ค่อนข้างที่จะแบบเสถียรนะผมนะอ่า โอเคครับผมนะเดี๋ยวก็จะ ไปเล่นให้ดูครับผมนะว่ารถถังคันนี้เนี่ยเวลามันอยู่ในสนามจริงมันจะ เฟี้ยวแค่ไหนครับผมนะโอเคครับ มา มาครับนะได้ด่านละโอเคเฮ้ยด่านนี้ผมเพิ่งเล่นครั้งแรกเลยเนี่ย มาครับอันนี้ก็จะเป็น ทีม deathmatch นะอ่า ทีม deathmatch นะครับ นี่เราไปทางไหนดีไปทางนี้ดีกว่านะ นี่เลย นี่นะก็จะมีอาวุธอยู่สามชนิดตรงนี้นะผมนะก็จะมี เอ่อ ปืนหลักนะปืนหลักก็ปืนปืนนี้นะนี่นะปืนหลักแล้วก็ ปืนรอง นี่ปืนรองก็เป็นปืนกลแล้วก็อันที่สามก็จะเป็นจรวดนะผมนะอันนี้ผมมายิงให้ดูนะเดี๋ยว ไม่มีใช้นะ โอเคครับมา เฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ทางผิด ไม่เป็นไรครับไหนก็ไหนละมาทางนี้เลย เฮ้ยได้ไงเห็นคนนึง มาเป้า เฮ้ยหลบไปไหนวะ ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ อุ้ยนี่ไง นี่นะมันค่อนข้างแรงนะสำหรับปืนหลักนะผมนะ โอเค เอาไปเลย โอเคครับผมนะจรวดนี้ก็ยังแรงอยู่นะ อ่า มาครับ ไปเราก็ ไปล่าเหยื่อกันอีกนะ จรวดนี้ค่อนข้างแรงครับผมนะเอาไว้แบบ เอาไว้ปิดนะถ้าเกิดว่ายิงยิงปืนยิงปืนหนึ่งยิงปืนหลักปืนปืนสองไปแล้วก็ไม่ตายก็ใช้ missile ไปเลยครับผมนะไม่ต้องเก็บเอาไว้นะ แป๊บหนึ่งเขาเขาอยู่ไหนกันแล้วเฮ้ยยังไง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 เจอแล้ว เขาอยู่ค่อนข้างไกลนะ โดนไหม อุ้ยแรงนะ แรงนะแรงนะ โดนไหมโดน เฮ้ยปืนปืนหลักของรถถังคันนี้ค่อนข้างแรงครับผมนะร้อยร้อยกว่านะร้อยห้าสิบอ่ะอ่าแต่ว่าคลิปเมื่อวานที่ผมเล่นไปไอ้เจ้ารถฮัมเมอร์นะ damage ปืนหลักอ่ะเอออยู่ที่ประมาณห้าสิบนะห้าสิบห้าสิบเจ็ดห้าสิบเก้านะ แต่ว่าคันนี้แรงกว่านะ ต้อง damage ต้องร้อยนะร้อยกว่านะ มาครับผมโหลดกระสุนก่อน ผมเพิ่งมาเล่นด่านนี้เป็นครั้งแรกนะก็เลย หาพวกเขาไม่ค่อยเจอนะ นั่นไง เฮ้ยเขา เขาหลบซอกตึกไปก่อนนะ มา เดี๋ยวผมไปหาเขาเลย เฮ้ยไม่ต้องละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาไปเลย ตอนแรกผมเห็นคันนั้นไงก็เลยจะไปเอานะแต่ว่าคันนี้เขาไปยิงผมก่อน ก็เลยเอาคันนี้เลยแล้วกัน มาแล้วก็ ไปตรงนู้นครับ เจอคันหนึ่งนะแต่ว่าเลือดผมเหลืออยู่ครึ่งครึ่งหลอด จะไหวเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าเราได้เปิดก่อนก็อาจจะไหว อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไงวะเนี่ย เฮ้ย เขาหลบ อยู่ตรงนี้ไง ยิงได้ไหมเนี่ยอุ้ย แล้วผมจะไม่รอดละ เพื่อนหลบหน่อย โอ้โห ไม่ได้เล็งไง ยิงสู้เลยครับไหนๆผมก็จะไม่รอดละ ยิงสู้เลยยิงสู้ยิงสู้ ไม่ไหวนะ กระสุนหมด <laughs> เมื่อกี้คันเมื่อกี้เขาจะตายนะแต่ว่า เขาหลบไงไปหลบอยู่ตรงยาผมเขาไม่เห็นเขาเลย มาครับคืนชีพได้ ทันทีนะ
Let's show them what we've got.
โน่นโน่นตรงนู้นกัน เอ่อ ผมเล็งรอเลย น่าจะเจอสักคันแหละตรงนี้นี่ไง เฮ้ย เครื่องบิน เครื่องบิน ไปไหนแล้ววะ มานี่ ล่วงไหม ล่วงแล้วครับ โอเค เหลือเวลาอีกสิบสี่วิครับผม ยิงเลย อืม กระสุนหมดอีก โอ้เรียบร้อยครับผม ชนะนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ยิงเท่าไหร่นะ อ่าครับ ไอ้แต่ด่านนี้ค่อนข้างโล่งนะ ก็ ก็รู้สึกชอบใจ อ่า โล่งๆครับผมชอบเลย แต่เมื่อกี้ตึกมันเยอะไง มานะ อันนี้ก็จะเป็นแบบยึดจุดนะนะ ก็จะมีธงอยู่ตรงกลางแมปนะผมนะ ให้เราไปยึดจุดนะ แต่ว่า ผมจะเน้นคนเป็นหลักนะ อ่า ภารกิจไม่ค่อยทำ <laughs> เน้น เน้น เน้นคน นั่นไง มีคนยิงมาแล้ว อืม เปิดงานแล้วครับ จรวด อ่า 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 แตกนะ แตกนะ อ่า เรียบร้อย ไปก่อนเลยหนึ่งลำ นี่ไง เจอแล้วคันหนึ่ง ปืนพี่มาแรงนะน้องนะ ชนเหรอ มาดิ โอ้ย คันนี้มาบัง อุ้ย ไม่ตาย โอเค ตายแล้ว อุ้ย เพื่อนเรา เพื่อนเรา เครื่องบินเพื่อนเรา อุ้ย มาครับผม ไม่เป็นไรครับ มาครับผม นั่นไง โอ้โห ไม่ทันใจอะ จรวดเลยแล้วกัน โดนไหมนะ โดน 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 อื้อหือ ยิงไม่เข้าเลย นี่เลย เอาไปอีก เอาปืนกลไป มาครับ อ่า เรียบร้อย ปืนไหนเราหมด แล้วก็ไปใช้อีกปืนหนึ่งนะ เฮ้ย นั่นมันเพื่อนเรานี่ว่า เพื่อนรัก เครื่องบินเพื่อนรัก อ่ะ โดนนะ อ่ะ โดนนะ โดนนะ โอ้โห ร้อย เดสทรอยเออร์ มาครับผมไป เอ้ย ยึดจุดกันบ้าง <laughs> มันจะล่าคนกันล่ากันจริงๆนะ จุดนี้ไม่ยึดกันเลยนะ เฮ้ย แป๊บนึงผมเติมกระสุนปืนหลักก่อน อ้าว ทำไมอะ เงียบๆ อยู่ดีๆก็เงียบเฉย ไม่มีใครออกมาให้ยิงเลย หกต่อสี่อะตอนนี้นะ แป๊บนึงผม หาศัตรู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ไหนอะ นี่ไง ยิงฟรีสปอร์ตเหรอ โอ้โห อุ้ย รถถังก็มา นี่เลยแล้วกัน เครื่องบินมันอยู่บนหัวเรามันยิงยากนะ เอารถถังก่อน โอ้โห ปืน ปืน ปืนสองกระบอกยิง ยิงไม่ได้ถึงครึ่ง ครึ่งลำเลยนะ เลือดลดมานิดเดียวเอง มาแพ็กเกจ แพ็กเกจเกิดผมหมดละ ทีนี้ต้องรอนะ ไม่รู้ว่าวันหนึ่งนี้มันจำกัดใช้กี่ครั้งนะ ผมก็ไม่นับนะ ไอ ไอที่มันมีให้กดอะ กดคืนชีพทันทีอะ อันนี้ผมเอาหวยหมดแล้วไง เฮ้ย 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 นิดเดียวเหรอ อ่า เอาไปเลย โดนไหม อาจจะโหลดพุ่งไปไหนน่ะ โอ้โห ทุกคนเห็นป่ะ จรวด มันพุ่งไปนู่น ไปครับไป เวลายังไม่หมดนะ เราก็ลุยกันต่อครับผม อุ้ย ยิงจรวดมาหรือเปล่าเนี่ย ระเบิด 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 ตูม โอเค เฮ้ย ตรงนู้นผมเห็นใครคนหนึ่ง อะไรอ่ะ อยู่ในแอ่งเหรอ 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 เอาไปเลย เน้นๆ โอเค สวย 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 ยิง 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 นี่ ปืนหลัก ปืนหลัก ร้อย โอ้ ร้อยหกสิบนะ ร้อยหกสิบเลยนะ อ่ะ เอาไปอีก โอ้โห ไม่ตาย ได้อยู่ ได้อยู่ สี่วิ ทันไหม เฮ้ย โอ้ เขาเกือบตายนะ เขาขึ้นมาหลบตรงหินนั้นก่อนไง กระโดดไป โอ้โห ไม่ทัน ไม่ทันได้ยิงเลยนะ หมดเวลา โอเคครับ แต่ว่าตานี้ได้เล่นอยู่นะ มาครับผม โหย ด่านอะไรเนี่ย นี่ผมเพิ่งมาเล่นครั้งแรกนะด่านนี้นะ ด่านทะเลทรายอะ เขาน่าจะอยู่กันฝั่งโน้นนะ อ่า แล้วก็มาครับ ล้ำแม่น้ำไปเลย อุ๊ย ไม่ต้องละ เขามาหาเราเอง อืม ตูมมา เรียบร้อย เฟิร์สบัต เฮ้ย แต่ว่าผมเจอ ผมเจอเครื่องบินเพื่อนรัก เอาไปก่อนหนึ่งลูก โดนไหม เรียบร้อย
Shot. Good job.
ถ้ามันติดคิมันจะเป็น มันจะเป็นคิสีม่วงนะ อ่า ถ้าแบบยิงแบบแรงๆจังๆอ่ะ ยิงแบบแรงๆอะนะ แรงๆเลยอ่ะ มันจะเป็นสีม่วง damage สีม่วงนะ น่าจะเป็น น่าจะเป็น damage ที่แรงที่สุดนะนะ อ่า damage สีม่วงนะ มันติดคีไง ติดคี คี damage สีม่วงนะ มาครับ อีกสองวิ เฮ้ย ด่านนี้หากันง่าย ผมชอบเลย
Let's show them what we've got.
นั่นไง แต่ว่า ผมอยากสอยเครื่องบินก่อนนะ ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าเราเอา เราเอาถังข้างล่างก่อนก็ได้ ยิงไม่โดนครับ มัน เขาอยู่ไกลเกินไปนะ ไม่เป็นไรครับ ถ้าเขาอยู่ไกลเราก็จะขยับไปหาเขานะ เฮ้ย ฮัลโหล อุ้ย <laughs> อะไรวะ ผมจะมายิงเขา เขา อะไรอะ เขาตายกันหมดแล้วเหรอ ยังไม่ยิงเลย <laughs> นะครับ สิบวิ ผมจะกลับมาอีก ผมต้องได้เฉิดฉายดิ เกมนี้ เออ อุตส่าห์ได้ ได้สนามโล่งๆ กลางทะเลทรายนะ
Let's show them what we've got.
โอเค เรียบร้อยครับ แตกหนึ่ง เฮ้ย แต่คราวนี้ก็จะตายแล้วเหมือนกัน อ่า เรียบร้อย double kill มาครับผมนะ อุ้ย ใครวะ ทีเดียวผมครึ่งรอด ตรงไหนเนี่ย เฮ้ย เขายิงผมตรงไหนอ่ะ คันนี้เหรอ งานงอกไง <laughs> ปืนเขาโคตรแรงอะนะ เออ ตึ้งเดียว ตึ้งเดียวผมครึ่งหลอด ห้าต่อสิบเอ็ดแล้ว เอาแล้วไง เจอเกมตึง ห้าต่อสิบเอ็ด เหลือเวลาอีกสองนาที สองนาทีสิบสามวิ ทันไหม
Let's show them what we've got.
นี่คันนี้จะตายแล้ว
Good job.
โอเค ไปก่อน โอ้ย แล้ว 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 แล้วที่วิ่ง ที่วิ่งเยอะแยะ เออ ที่วิ่งเยอะแยะ ไม่มา ไม่ ไม่ ไม่วิ่ง มาวิ่ง มาวิ่งชนผมเฉยเลย เออ มา นี่ไง ยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปยิงเข้าไป โอเค
Good job.
ใช้ปืนหลักมันไม่ค่อยทันใจนะจรวดดีกว่าแน่นอนเลย อืมไปคอปเตอร์ ยิงยิงไป โอ้โห damage damage เบามากโอเคครับ
Good job.
นั่นไงมันก็จะตายแล้ว อืม เรียบร้อย แต่ว่าก็ไม่น่าจะทันนะเพราะว่าฝั่งนู้นเขา เขานำไปหก หก หก หกคิวนะ โอ้ย ผมโดนอะไรอีกวะ จรวดเหรอน่าจะจรวดแหละ เพราะว่ามันไม่น่ามีอะไรที่มันจะแรงไปมากกว่าจรวดแล้วนะ สิบต่อสิบเก้า สามสิบวิโอ้ ไม่น่ารอดเกมนี้
Let's show them what we've got.
อืม ก่อนแพ้สักลำหนึ่ง โอ้โหทำไมเครื่องบินมันหนาจังวะ ฮ่าได้ละ
Good job.
เรียบร้อยก่อนแพ้ โอ้โหเรียบร้อยครับผม อ่ะก็จะประมาณนี้ครับผมนะสำหรับเจ้า เอ็ม ทู แบรดลีย์ ครับผมนะอ่ะก็เป็นรถถังที่มีอาวุธอยู่สามชนิดนะครับผมนะอ่ะซึ่งเจ้าอาวุธเนี่ยก็สามารถ เอ่อติดตั้งเพิ่มได้หลังจากการอัปเกรดนะผมนะอ่าถ้าอัปเกรดรถถังเนี่ยรถถังก็จะปลดล็อกอาวุธให้นะผมนะอ่าแล้วก็เอามาติดตั้งเพิ่มนะครับผมนะอ่าก็ประมาณนี้ครับผมนะแต่ว่าข้อเสียก็คือโดนจรวดยิงก็ระเบิดแล้วผมนะอ่าสำหรับเจ้ารถถังคันนี้นะมันค่อนข้างบางผมนะ อ่ะโอเคครับผมนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับนะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยครับนะซึ่งคลิปนี้นะครับผมนะผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ